Civic FK สีดำนะ คันนี้มีความพิเศษโดดเด่นก็คือเป็น Mugen เอฟ เค เจ็ด แท้ทั้งคันนะครับ ของแต่งของ Mugen นะ เน้นเรื่องความโฉบเฉี่ยว จะไม่ดูสปอร์ตมาก แต่ว่าดูมีความเป็น original นะครับครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Best and Get Garage นะครับ ก็อาทิตย์ที่ สอง วันนี้นะ กลับมาอยู่กับเจ้า Civic FK สีดำนะ ต้องบอกว่าคันนี้มีความพิเศษโดดเด่นก็คือเป็น Mugen เอฟ เค เจ็ด แท้ทั้งคันนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าเจ้า Civic FK สีดำคันนี้เนี่ย Mugen ทั้งคันเนี่ยมีอะไรบ้าง
On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up.
ก็ชิ้นแรกนะครับผมก็เป็นลิ้นหน้าของ Mugen ตัวนี้เลย เขาจะเน้นดีไซน์ออกมาเนี่ยเข้ากับกันชนเลยนะ อย่างที่สองครับก็คือคิ้วแผงลมด้านข้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือทำมาค่อนข้างครบ ไฟตัดหมอกตัวนี้เนี่ยเป็นไฟของ Honda Access นะ ก็เป็นสีฟ้าค่อนข้างที่จะหายากนะครับ อย่างที่สามนะ ข้อกระจังหน้า pure carbon นะครับ เขาก็จะเขียนตรงนี้เลย Mugen underboard ข้างนะก็เป็นชุดแต่งของ Mugen เช่นกันนะครับแล้วก็ฟิล์มกันรอยนะ ตัวนี้ก็เป็นของ Mugen นะ
Seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Went off for my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. I guess that's why they envy me.
ก็กลับมาอยู่ในส่วนของของด้านหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยแก๊ปหลังก็จะเป็นของ Mugen เช่นกัน ความพิเศษของตัวนี้เนี่ยจะเป็นงานคาร์บอนทั้งหมดเลย แต่ว่าเขาก็จะมาทำสีตามตัวรถต่างๆนะ เราก็จะเห็นทางคาร์บอนทางด้านนี้ครับว่าเขาเนี่ยเว้าว่าชิ้นนี้คือคาร์บอน ด้านล่างก็คือ diff ของ Mugen นะครับ อันนี้ก็คือ diff เต็มของ เอฟ เค เจ็ด ของ Mugen ทั้งหมดเลย ที่ขาดไม่ได้เลยท่อ Mugen แปดเหลี่ยมทั้งเส้น เขาก็จะออกแบบมาใส่คู่กับ wing ของเขาเนี่ยได้ลงตัวสุดๆ ของแต่งของ Mugen นะ เน้นเรื่องความโฉบเฉี่ยว มีเอกลักษณ์ในส่วนตัวของ Mugen นะ จะไม่ดูสปอร์ตมาก แต่ว่าดูมีความเป็น original นะครับผมในตัวรถแต่ละรุ่นนั้นๆนะก็ตัวโช้คเนี่ยเจ้าของรถคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างที่จะขับรถใช้เป็น daily use ซะส่วนใหญ่นะครับ อาจจะไม่ racing มากนะ ผมก็เลยแนะนำเป็น Tein Pro Flex Z นะครับผมก็จะให้ความนุ่ม ส่วนล้อที่เลือกใช้ก็จะเป็นล้อ Denso Dyna นะ ขอบ สิบแปด กว้าง แปดจุดห้า off สามสิบห้า นะครับ ส่วนยางที่เลือกใช้นะครับ ก็จะเป็น ดี วัน ซี เอส นะ ตรงนี้ก็จะตอบโจทย์ความนุ่มเงียบนะครับ คันนี้เนี่ยผมก็ได้รับดีลตรงจาก Mugen นะครับ ก็สามารถนำเข้า Mugen เนี่ยได้หมดเลย สามารถสั่งได้นะ ส่วนแบรนด์อื่นๆนะ ที่เพื่อนๆเลือกเนี่ย ก็สามารถลองทักเข้ามาถามกันได้นะครับ ว่าอยากสนใจสินค้าตัวไหนแบรนด์อะไรนะ ผมก็สามารถนำเข้าได้ทั้งหมดเลย